เวลาแล้งก็แล้งคัก เวลาฝนตกก็ตกคัก เวลาจะดาได้แล้วก็น้ำมาท่วม โอ้โห ชาวไร่ชาวนาเนี่ย นี่ครับ น้ำกำลังมาเลยครับ น้ำกำลังมาเลยกำลังจะท่วมยอดข้าวแล้ว ข้าวกำลังจะออกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้านั้นออกแล้ว ต้องเปิดน้ำให้แรงๆครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่นะครับ หลังจากที่ตัดใบข้าวแล้ว หว่านปุ๋ยฉีดยาฮอร์โมนเสร็จ ก็หว่านปุ๋ย2ลูกนะครับนาแปลงนี้7 ไร่หว่านปุ๋ย2ลูก ส่วนมากจะเน้นกับยาฮอร์โมนนะครับ หว่านปุ๋ยสูตร15 15 15เสมอนะครับ สูตรเสมอนะครับ ตัดใบข้าวแล้วแต่หญ้าดอกขาวก็ไม่ตายนะครับ ก็ขึ้นมาใหม่ อยู่ประมาณนี้ก็ยังดีกว่าไม่ตัดนะครับ ยังดีกว่าไม่ตัดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ก็ถือว่าใช้ได้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เปี้ยนะครับ นี่ครับประหยัดต้นทุนนะครับหว่านปุ๋ย2ลูก ก็ข้าวกำลังเริ่มออกรวงแล้ว ข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะครับ ออกรวงจะหมดแล้วนะครับ นี่ครับประหยัดต้นทุนใส่ปุ๋ย2ลูก ยาฮอร์โมนก็หมด ก็เน้นยาฮอร์โมนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ รวงข้าวก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ก็หญ้าเยอะนะครับ หญ้าดอกขาวนี้ไม่ตายเลย ก็หญ้าดอกขาวนี่ก็ฆ่ายากนะครับฆ่ายากนะครับ ฆ่ายากอันนี้ก็ปิดน้ำใส่ให้ข้าวออกรวงหมดก่อนนะครับถึงจะละน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ปิดน้ำใส่อยู่ ครับนี่หญ้าดอกขาวเต็มเลยนะครับ เต็มเลย หญ้าดอกขาวเต็มเลยนะครับ หญ้าดอกขาวเต็ม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอ้โหหญ้าเยอะจังเลยอ่ะ หญ้าเยอะมีน้ำไหมวิ่งนี้มีน้ำไหม วิ่งนี้ไม่มีน้ำ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ไม่ถึงไร่ละเกียนก็เกือบแล้วครับเกือบเพราะข้าวมันทีดีนะครับ รวงก็ใหญ่พอใช้ได้อยู่รวงใหญ่พอใช้ได้อยู่ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ ก็อัปเดตแค่นี้นะครับผมรอวันเกี่ยวนะครับ น่าจะเป็นกลางเดือน หน้านะครับ วันนี้ก็วันที่23นะครับ23 สิงหา น่าจะเป็นกลางเดือนวันที่15 ตุลานะครับ ได้เกี่ยวนะครับ ประมาณ25 ตุลานะครับ พี่โลก2ข้าวพี่โลก2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุน นี่ต้นทุน ก็ปุ๋ย2ลูกปุ๋ยก็ราคามันก็แพงนะครับ ก็ใส่แค่2ลูก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ก็เขียวอยู่นะครับ เขียวอยู่เพราะยาฮอร์โมนตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แมงก็ไม่กวนนะครับ แมงก็ไม่กวน เพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้จะขับไล่แมลงด้วยนะครับ ฮอร์โมนตัวนี้จะขับไล่แมลงด้วยนะครับ อย่างนี้ ถ้าเมียไม่เห็นกับแม่ยายมาเห็นนี่ก็ด่าเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่ามัน <laughs> โดนด่าเป็นธรรมดาเพราะว่า หญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะนะครับ นี่ครับนาหวานแห้งก็ประมาณนี้นะครับหวานแห้งก็ประมาณนี้ ก็ดีสุดแล้วแค่นี้นะครับ ก็รอบหน้าว่ากันใหม่นะครับ รอบหน้าว่ากันใหม่ เดี๋ยวเวลาเกี่ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ตอนเกี่ยวว่าจะได้ไร่ละเกวียนไหม หรือจะขาดนะครับ ก็ ตอนเกี่ยวก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ นี่ครับรวงข้าวรวงข้าวโอ้โห รวงข้าวสวยงามมาก ก็สดชื่นดีนะครับ แมลงไม่รบกวนนะครับแมลงไม่รบกวน ก็ เราไม่เน้นปุ๋ยนะครับ เน้นยาฮอร์โมน ยาฮอร์โมนตัวนี้ก็ ขับไล่แมลงได้นะครับ ขับไล่แมลงได้ดี นี่ครับมานี่ ทางนั้นก็โอ้โห หญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะ ก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ ไม่ประทับใจเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่นะครับ รอบหน้าเอาใหม่ หว่านตั้งแต่ โอ้อันนี้จะได้4 เดือนแล้วนะครับ3 เดือนกว่าจะ4 เดือนแล้ว ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้อัปเดต วิธีทำนาช่างทำนานะครับ ช่างทำนาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทำเพิ่งเลิกเพิ่งหัดทำนา2 ปีนี้นะครับ2 ปีนี้ครับ เพิ่งหัดทำช่างหัดทำนานะครับ ครับผมสวัสดีครับ เวลาแล้งก็แล้งคัก เวลาฝนตกก็ตกคัก เวลาจะดาได้แล้วก็น้ำมาท่วม โอ้โห ชาวไร่ชาวนาเนี่ย นี่ครับ น้ำกำลังมาเลยครับ น้ำกำลังมาเลย กำลังจะท่วมยอดข้าวแล้ว ข้าวกำลังจะออกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้านั้นออกแล้ว ต้องเปิดน้ำให้แรงๆ ครับ นี่ครับ ประมาณนี้